สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม Kanormoo Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดเกียร์นะครับ มันเป็นเกียร์ ไอศครีมของ ธาตุน้ำนะครับ ผมก็ต้องการจะ เอามาใส่ให้กับดาวินชีนะครับ ไม่ดาวินชีก็ใส่ตัวอื่นก็ได้นะครับ ก็พอดีว่าผมมี quest อยู่นะ เพราะว่าผมเปิดไปแค่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขออัพนี้ก่อน ซึ่งเกียร์ชิ้นนี้ผมมองว่ามันใช้ได้แบบยาวๆนะเอาตังค์ไม่พอนะ มาพูดถึงเกียร์ที่จะเปิดในวันนี้นะครับ เมื่อกี้นอกเรื่องไปนิดนึงนะครับ ก็นี่ครับไอศครีม ของ Goblin Slayer นะครับ ก็มันมีทั้งหลบ skill แล้วก็ลดแร่นะครับ ผมมองว่ามันใช้ได้ยาวๆครับ เพราะว่าลดแร่มัน จำเป็นจริงๆนะสำหรับยุคนี้เพราะว่ามี combo ตัดแร่ด้วย แล้วก็ เพิ่มแร่ธาตุจากไอ้คู่หูตัวแสบพี่น้องตัวแสบชินจังฮิมาวารินะครับ ผมก็อยากได้นะชิ้นนี้นะครับ เพราะว่าผมเปิดไปตอนที่ว่ามันไม่ได้เพิ่มโอกาสนะครับ เปิดไป9รอบนะ9 9 2 18ก็ 8,800 รูบี้ครับ เดี๋ยวก็มา อีกเท่าไหร่เนี่ย ครบ15ครั้ง6 ครั้ง6 2 12อ่ะ 1,200 พอดีนะครับ น่าจะเปิดหมดเลยนะครับ ซึ่งผมเปิดไปรอบที่แล้วผมได้ชิ้นนี้มา นี่ครับ น้ำเต้า ชาแมนดอฟนะครับ อ่านถูกหรือผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ผมมองว่ามันใช้ดีครับ เพราะว่าลด skill ลด cooldown skill ของฮิมาวาริได้นะครับ ก็คือ skill นี้นะครับดวงตาใสซื่อนะ ผมเน้น skill นี้เลยนะครับ ให้มันลำนำแบบ รัวๆไปเลยนะครับ ก็ถ้าได้มาผมก็คงจะใส่ดาวินชีนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็ ไม่ใส่ดีกว่า ผมใส่ดาวินชีดีกว่า ปั่นป่วนกว่านะครับโอเค พูดกัน ไปก็เสียเวลาอย่ามาเปิดกันเลยครับ12 ไม่ได้12สิ6รอบนะครับ6รอบ 1,200 รูบี้นะจะพูด12นะครับ อ่ะจัดไปนะฮะ มันต้องมาสักชิ้นแหละครับ 1,200 รูบี้ถ้าไม่มาก็ ร้องไห้ครับ ไอดีหลักผมเปิดไป 2,000 อ่ะ 2,000 กว่าไม่ได้เลยนะครับ นี่มันเกียร์ guild raid แล้ว โอเครอบแรกนะครับ เนี่ยก็เกียร์ไป guild raid มานะครับ ต้องการไอติมครับ ต้องการไอติม เห็นคนอื่นเปิดได้นี่ผมมือสั่นเลยนะ อยากเปิดนะครับ แต่ดูท่าจะมือสั่นแล้วตอนนี้ ไม่ได้เลยนะครับ ไปจัดไปนะครับ อีก3รอบ4รอบนะรวมครั้งนี้ด้วย คือถ้าไม่ออก ชิ้นนี้ก็ออก7ดาวอย่างอื่นได้นะของลีโอนาร์ดเซตลีโอนาร์ดก็ได้นะครับ นี่ดูท่าแล้วจะเกลือนะ นี่เป็น ID รองนะครับ ID ที่2ส่วน3 4ก็ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่านะผม ก็สะสมไว้อยู่นะ เหล้าโรงเตี๊ยมเหรอก็ดีนะเหล้าโรงเตี๊ยม ก็พอใช้ได้ครับ โอ้ยอีก2รอบเองอะแป๊บเดียวเอง หายไปกับตานะครับ <laughs> รูบี้นี่ หายากแต่ใช้ง่ายนะครับ ไปเลย อุตส่าห์แบบกดแบบไม่ให้มันแบบไม่ให้มันโหลด ภาพอะโหลดกดแบบทีเผลออะ โอ้ยครั้งเดียวเองอะ ขอได้ไหมไอติมอะ ตลาดวายหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเขาเปิดกันวันแรกนี่ได้กันเยอะมากนะ ขอหน่อยไอติมอ่ะ โอ้ไม่มาเลยครับ7ดาว โอ้โหจะร้องไห้นะเหลือ70ก็เก็บไว้ก่อนครับ ทีนี้ผมมีแล้วผมอยากถ้าผมจะเปิดผมคงเปิดไอเนี่ย Goblin Slayer อะ ตัวพระเอกอะ โอเคโหหมดไปนะครับ 1,200 คือแบบว่าเกลือคือเราไปเล่นกิลเลตก็ได้เกียร์พวกที่มันให้มาตะกี้นะ ขอเป็น7ดาวแล้วกันอ้าว ชิ้นนี้เหรอ ก็ได้อยู่นะถ้ามีตัวเวท ตัวเวทผมไม่มีอะดิใส่ให้มาวลิมาวลิก็มีเกียร์7ดาวแล้ว เดี๋ยวใส่ให้ตัวนี้ก็ได้ครับเพราะว่ามัน ลด cooldown เยอะแล้วนะครับ โอ้หมดแล้วนะครับ <laughs> 1,200 รูบี้นะ ดูกันแบบว่าเพลินนะตอนเปิดอะเพลินครับแต่ว่าตอน มาดูอีกทีโอ้โหหมดเลยรูบี้เรา คือเนี้ยมันไป guild raid เอาก็ได้อะพวกเกียร์แบบเนี้ย เนี่ย guild raid มันก็แจกอะพวก5-6ดาวเนี่ยเวล80ก็ได้แล้วอะ บอสเวล80 90อะ ก็ประมาณนี้นะครับ เปิดเกียร์แป๊บเดียวโอ้โหตั้งรับชนะรัวๆเลยนะ เดี๋ยวมา PVP ให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเปิดเกียร์ไปก็ไม่ได้อะไรครับ 1,200 หายไปกับตาเดี๋ยวเราขอดูหน่อยครับว่า ชนะได้ยังไง ID หลักนี่ไม่ตั้งรับชนะเท่า ID รองนะ ID รองเนี่ย ID ที่2ผมเนี่ยตั้งรับชนะเยอะมาก น่าจะเป็นเพราะดาวินชีหรือเปล่ามันป่วนไงดาวินชีอะ ดาวินชีแล้วก็ เจมมืดแล้วก็ นักบวช ไอเนี่ยนักบวชหญิงอะ เนี่ยมันฮิวเลือดแล้วก็ stun ไง ดูว่าศัตรูเป็นไงโอ้ stun เนี่ยเป็นไงล่ะ เนี่ย stun เปลี่ยนร่าง stun เปลี่ยนร่างก๊อปปี้นะครับ ดูทีม <laughs> ดูผมก๊อปมาดิดูทีมผมก๊อปมาดิเป็นฝูงอะ เนี่ย stun เปลี่ยนร่างโดนลำน้ำอีก บ่วน3ตัวครับ โอเคเดี๋ยว PVP ให้ดูครับ แต่ถ้าใคร ดูเสร็จแล้วก็ ขอบคุณมากนะครับเปิดเกียร์ไปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่ได้เลยนะกำลังใจสำคัญครับเกมนี้ ถ้าเปิดไม่ได้มันก็เศร้าอะครับบางทีแบบว่า เราเก็บมาแบบอันนี้ผมเก็บมา 2-3 เดือนนะรูบี้อะ ผมเปิดอันนี้ไปเลยนะ 3,000 ประมาณ 3,000 กว่ารูบี้อะ ID นี้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวน่าจะไปเปิด ID หลักนะครับ ID หลักก็เดี๋ยวแวะไปเปิดก็ได้ครับ PVP ให้ดูก่อนแล้วกัน ก็ดูกันยาวๆแล้วกันคลิปนี้ไปเปิด ID หลักต่อสัก200นะเพราะ ID หลักก็เหลือ quest อยู่นะครับ หรือไม่เปิดดี คือเกียร์มันน่าใช้อะครับ มันมีทั้งลด cooldown ลดแร่ ลด cooldown นี่คือลด cooldown skill นะครับแล้วก็ ค่าหลบ skill อะ เราก็เน้นป่วนไปเน้นเรียกตัวป่วนๆมาดีกว่า เนี่ยดูเจเมอร์เสกดิ เกรียนจริงๆครับเจเมอร์ เรียกตัวป่วนมาแล้วกัน ตัวป่วนมา พัดมานี่ขอกดอมตะนะครับ เพราะว่ามันโดนอัดป้อมอยู่เดี๋ยว ranger เราตายหมดนะครับ เอเลนมันข้ามมาถึงหน้าป้อมเราเลยหรือเปล่า เจมเมอร์ดี MVP จริงๆนะดูดิ ดูดิดูมันเสกดิ โคตรเกรียนอะ ถ้ามันเอามาในตู้นี่ผมแนะนำให้เปิดเลยนะครับเจมมืดเนี่ยของจริง โอเค ชนะ ที่จริง ผมเล่น <laughs> ถ้าผมเล่นไม่ลงคลิปเนี่ยผมไม่ค่อยผมใช้ item นะผมไม่ค่อยแบบว่ายื้อให้ดูหรอกนะครับ นี่ยื้อให้ดูไงถ้าทำแบบทำตัวเท่อะไรอย่างเงี้ยครับ อยากดูเท่เมื่อตอนออกคลิปก็ต้องไม่ใช้ item นะครับแต่ถ้าผมเล่นคนเดียวแบบไม่อัดคลิปเงี้ยผมไม่ใช้นะเอ้ยผมใช้นะ item อะกลัวแพ้นะครับ อันนี้ก็ ทีมโหดจังเลยอ่ะ ทีมนี้พอสู้ได้ไหมเนี่ยไม่น่าไหวนะครับ ผมจะตีเฉพาะทีมที่ผมน่าจะสู้ได้นะเพราะเกียร์มันก็ไม่ค่อยดีครับ ID 2ได้เสริมมาแค่ไม่กี่ชิ้นเองเกียร์7ดาว ไม่มีทีมที่แบบพอสู้ได้เลย ตีทีมนี้ก็ได้รู้สึกน่าจะคนไทยนะ แต่เขาไม่ขึ้นธงไทยนะครับ ก็ขออนุญาตตีนะครับผม ตีคนนี้ก็ ปิดคลิปกันเลยดีกว่า <laughs> เสียใจครับวันนี้ 1,200 รูบี้ไม่ออก หรือว่าตลาดวายผมก็ไม่แน่ใจนะ PVP แก้เครียดไปครับ แต่จริงๆผมก็ไม่เสียใจมากนะเพราะว่าเดี๋ยว มันก็มีชิ้นดีๆมาเรื่อยๆอ่ะในอนาคตอ่ะเกมมันต้องขายชิ้นใหม่ๆอยู่แล้วชิ้นเก่าๆมันก็ อาจจะมีค่าดีกว่านี้ก็ได้นะครับค่าแบบว่าใช้ skill ครับลดแร่ลดแร่ลด cooldown ranger ลด cooldown ใช้ skill เงี้ยแบบลด3อย่างมาเลยในชิ้นเดียวแล้วก็ off เราก็แบบเปลี่ยนเป็นแบบเพิ่มเลือดเอาลบ skill เอาอะไรอย่างนี้ ผมว่าก็จะ work เหมือนกันนะ ชนะแบบง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ no item ไป โอเคครับก็ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าสุ่มไปก็ เท่าไหร่15รอบ15 2 15รอบก็ 2,000 เท่าไหร่ 2,500 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ 2,500 หรือเปล่านะครับ15รอบ 2,000 3,000 นี่ประมาณ 3,000 นะครับ ที่จริงถ้าให้ดีอ่ะผมว่าเก็บให้ครบ 7,000 นะสำหรับสายฟรีนะครับ 7,000 แล้วก็สุ่มทีเดียวไปเลยนะการันตีแน่นอน2ชิ้น มันต้องได้ชิ้นดีบ้างแหละนะครับ เนี่ยผมว่า ผมยังใส่ของฟรีอยู่เลยนะอันนี้ดีหน่อยเพราะว่าสุ่มได้เซตเลียวนาดมารอบที่แล้วก็มาใส่ให้บอสเคนะครับเนี่ยเกียร์ผมยังแบบ เกียร์กระหลงโป้งอยู่เลยอ่ะ มีสุ่มตอนช่วงคริสต์มาสสิ้นปีมาก็โอเคครับมันลดแร่ให้ทีมได้เยอะนะ แต่ผมอยากได้ตัวชนใหม่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า จะปั้นอะไรดีเราจะปั้นคอมโบมาตัดแร่ก็ได้นะ เอาตัดแร่พลังไฟมีไหมบาว เนี่ยผมมีบาวไฟอยู่ผมจะปั้นมาตัดแร่อีกตัวก็ได้นะเอามาแทงคาวลิ มีนี่ไหม มูนเนี่ยเขาเรียกอะไรนะเซลลี่ช็อตกันเอามาตัดแร่อีกตัวนึงเพิ่มแร่นะ อาจจะรอดูเดือนหน้าก่อน เผื่อมีตัวดีกว่าอ้าวไม่มีเหรอ ช็อตกันเราไม่มีเหรอ ช็อตกันเราไม่มีอ่ะ โอ้เสียใจว่ะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเสียใจครับวันนี้ 1,200 รูบี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงจุดๆนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็ ผมเป็นช่องแบบ หน้าใหม่แล้วกันก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แค่เข้ามาดูคลิปก็เป็นการสนับสนุนผมอย่างมากแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ